อันนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ฟิโลเดตอนค่ะ ฟิโลเดตอนเอาเข้ามาไว้ในร่มแล้ว โอ้โห ใบงามมากค่ะ กำลังแตกเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ใบใบไม้ประดับพวกนี้นะคะ เขาจะชอบในร่ม แต่ในขณะเดียวกันก็จะชอบชื้นด้วยนะคะ ชอบมีน้ำด้วย ชอบร่มด้วย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
เราไปดูที่มาที่ไปของไม้ฟอกอากาศชนิดนี้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ครูสงอยู่กับฟิโลเดลตอนนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ ฟิโลเดลตอนเป็นชื่อของภาษากรีกนะคะ เป็นชื่อสองคำมาผสมกัน ฟิโลแปลว่ารักนะคะ ส่วนเดลตรอนแปลว่าการอยู่ร่วมกันนะคะ รวมกันก็หมายถึงว่าเป็นความรักที่ต้องการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนั่นเองนะคะ ฟิโลเดลตอนค่ะเพื่อนๆเป็นไม้ที่ปลูกง่ายมากไม่ยากเลย เพียงแค่มีดินมีน้ำแล้วก็มีร่มให้เขาอยู่อาศัย มีต้นไม้ใหญ่ให้เขาเกาะ เพื่ออยู่อาศัยร่วมกันนั่นเองค่ะ เลี้ยงง่ายปลูกง่ายสวยงาม ใครที่สนใจอยากจะปลูกก็สามารถหามาปลูกประดับบ้าน สวยงามเป็นไม้ประดับ เป็นทั้งไม้ประดับเป็นทั้งไม้ฟอกอากาศ ปลูกในบ้านก็ได้ ปลูกในห้องสำนักงานก็ได้ หรือจะปลูกเป็นสวนหย่อมก็ได้ได้หมดเลยนะคะเป็นข้างของเขาค่ะ โอ้โห แตก แตก แตกต้นขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เต็มไปหมดเลย อืม งามมาก กำลังหาหาไม้หลักขึ้นนะคะ <laughs> ให้ขึ้นต้นมะม่วงเลยค่ะ มะม่วงกระล่อนนะคะ ให้ขึ้นเลย <laughs> ยกให้เจ้าเลยนะคะ วิโลเดตอน มะม่วงต้นนี้ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้ฟอกอากาศฟิโลเดลตอนนะคะ สวยมาก ไม้หลักนะคะ ปลูกไว้ในบ้านไว้ชื่นชมเป็นสวนหย่อมหน้าบ้าน เป็นไม้ประดับในบ้านในห้องสำนักงานได้หมดเลยค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปชม ไม้ประดับชนิดอื่นกันนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ